แมนนี่ปาเกียวเพิ่งต่อยกับรุกิยะอันโปนักมวยคิกบ็อกซิ่งไปเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา นี่ก็ดูเหมือนแมนนี่ปาเกียวจะกลับมาต่อสู้แล้วนะคะ อย่างน้อยๆ เราก็ได้เห็นเขาต่อสู้แล้วหนึ่งครั้ง จริงๆ ก็เห็นคนนำหลายๆ ชื่อมา match กับแมนนี่ปาเกียวนะคะ แต่มีหนึ่งชื่อที่ทุกคนยังไม่ได้เอามา match นั่นคือรถถัง The Iron Man ปาเกียวกับรถถังดูแล้วเหมาะสมมากกว่ารุกิยะอันโปอีกค่ะ รุกิยะอันโปสูงเกินไปสำหรับแมนนี่ปาเกียว เขาสูงถึง 184 เซนติเมตร เขาสูงมากเกินไปสำหรับแมนนี่ปาเกียว และรวมๆแล้วเขาเป็นคนตัวใหญ่มาก ไม่ใช่แค่ตัวสูงนะคะ แต่รูปร่างใหญ่ด้วย ไม่อยากเห็นแมนนี่ปาเกียวสู้กับคนตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ มันดูแปลกๆ รถถังกับแมนนี่ปาเกียวมีความสูงที่พอๆกันและรูปร่างก็ใกล้เคียงกันด้วย บวกกับมันคงน่าสนใจมากถ้าได้เห็นรถถังปะทะกับแมนนี่ปาเกียวบนสังเวียน การต่อสู้ครั้งนี้ถ้าได้จัดคงยิ่งใหญ่มาก มากกว่าการต่อสู้กับใครบางคนอย่างรุกิยะอันโปอีกค่ะ การต่อสู้ครั้งนี้คงจะเป็นไฟท์ที่ใหญ่มากในตอนนี้ โดยเฉพาะตั้งแต่รถถังเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วในเรื่องการต่อสู้มวยไทย บัตรเข้าชมคงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคงหมดไวมาก เพราะนักมวยสองคนนี้มีชื่อเสียงมาก มีฐานแฟนคลับเยอะมาก และถ้ามีการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้เกิดขึ้นคงจะเป็นการต่อสู้แบบมวยสากลแน่นอนค่ะ คิดว่ารถถังไม่ได้รับเครดิตมากพอสำหรับการใช้หมัดของเขา รถถังสามารถออกคอมโบแบบผสมผสานได้อย่างดี และยังมีหมัดเข้าลำตัวที่มีประสิทธิภาพอย่างมากอีกด้วย รถถังจะสามารถชนะแมนนี่ปาเกียวได้ยังไง มาเริ่มกันค่ะ ล่าสุดที่ปาเกียวต่อยไปเป็นการต่อย 3 ยก ยกละ 3 นาที อย่างแรกเลยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 5 ยก ยกละ 3 นาที สิ่งที่รถถังได้เปรียบคือสภาพร่างกายและความอดทนในการต่อสู้ ในการต่อสู้รอบล่าสุดของปาเกียวที่ปะทะกับรุกิยะอันโป แมนนี่ดูเหมือนจะเหนื่อย นึกภาพรถถังเหนื่อยบนเวทีไม่ออกเลยค่ะ รถถังต้องออกมาต่อสู้แบบดุดัน และจำเป็นต้องทำให้แมนนี่ปาเกียวเคลื่อนไหวเยอะๆ แมนนี่จะได้เหนื่อยๆและต้องคอยเคลื่อนไหวเร็วๆ แมนนี่จะได้สูญเสียพลังงานเร็วๆ อีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้นักสู้เหนื่อยคือโจมตีไปที่ลำตัวมันได้ผลดีมาก ไม่ใช่แค่ทำให้นักสู้บาดเจ็บนะคะ แต่ยังทำให้เหนื่อยด้วย เนื่องจากรถถังเป็นนักสู้มวยไทยมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ วิธีที่เขายืน วิธีที่เขาออกหมัดนั้น แตกต่างจากมวยสากลอย่างมาก มันอาจจะทำให้แมนนี่ปาเกียวสับสน รถถังต้องไม่ปล่อยจังหวะหรือเวลาให้แมนนี่คิดมากเกินไป และทางเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้คือ รถถังต้องดุดันรุกเข้าหาตั้งแต่เริ่มต้นยันจนจบ ต้องทำให้ปาเกียวต่อสู้อย่างรวดเร็วแผนของรถถังควรจะวางแผนให้ ปาเกียวออกกำลังในการต่อสู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และทำให้ปาเกียวออกแรงให้ได้เยอะๆ เพราะถ้ารถถังทำแบบนั้นได้เนี่ยหลังจากยกที่2ไปปาเกียวน่าจะหมดพลังไปเยอะแล้วค่ะ สิ่งที่เห็นจากการต่อสู้ระหว่างแมนนี่ปาเกียวปะทะรุกิยะอันโปที่ผ่านมาคือปาเกียวเหนื่อย ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้อยู่ในขั้นที่สูงมากด้วยนะคะ รุกิยาไม่ได้ดุดันอะไรเลยและเขาแทบไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของปาเกียวเลย เขาแค่ทำให้ปาเกียวต่อสู้ตลอดและใช้พลังงานให้มากที่สุด บอกเลยนะคะ เห็นได้เลยว่ารถถังจะสามารถทำให้ปาเกียวเดินถอยหลังติดเชือกและสามารถต่อยหมัดแรงๆเข้าที่ลำตัวได้ รถถังต้องผสมผสานท่าไม้ตายเพื่อให้แมนนี่เดาไม่ออกและไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ประเด็นหลักต้องโจมตีไปที่ลำตัวหรือแม้แต่ต่อยเข้าไปที่ตับ แมนนี่ปาเกียวจะอดทนรับการต่อยที่ตับได้มากขนาดไหนคำตอบคือ น่าจะได้ไม่กี่หมัดหรือแม้แต่หนึ่งหมัดถ้าหมัดนั้นแรงมากพอ จุดสำคัญที่จะทำให้รถถังชนะปาเกียวคือทำให้ปาเกียวเหนื่อย เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ปาเกียวเหนื่อย skill ความสามารถต่างๆของเขาจะน้อยลงตามกำลัง ประสบการณ์ระดับความสามารถจะไม่มีความหมายเลยในเวลานั้นถ้าทำให้ปาเกียวรู้สึกมากพอ ร่างกายเขาจะบังคับให้เขาหยุดและนั่นจะทำให้รถถังโจมตีได้ง่าย แต่แน่นอนค่ะแมนนี่มีโอกาสชนะตลอดเวลาเหมือนกัน และแมนนี่ปาเกียวต้องทำยังไงถึงจะชนะหากปะทะรถถัง การเดินเกมที่ดีที่สุดคือให้ปาเกียวเลือกรับหมัดและให้หลบไปทางที่ทำให้รถถังพลาด ถ้าปาเกียวทำให้รถถังพลาดได้ ก็เป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้รถถังหงุดหงิด เคยเห็นรถถังตอนหงุดหงิดหรือแม้แต่โกรธตอนที่คู่ต่อสู้ไม่อยู่ต่อหน้าของเขาและคอยขยับตลอดเวลา และนั่นทำให้เขาต้องคอยไล่ตามคู่ต่อสู้รอบสังเวียน ดังนั้นไม่น่าจะใช้เวลานานนักที่จะทำให้รถถังหงุดหงิดหรือโกรธ นักสู้ที่ดีมักจะพูดตลอดว่าพวกเขาไม่เคยใช้อารมณ์ในการต่อสู้เพราะว่าสมองต้องโล่งจะได้คิดได้วางแผนระหว่างการต่อสู้หาทางที่ดีที่สุดให้ตัวเองในการต่อสู้ได้ ระหว่างแมนนี่ปาเกียวกับรถถัง แน่นอนว่าแมนนี่ปาเกียวมีหมัดที่ดีกว่า หมายความว่ามีเชิงการชกที่ดีกว่าและสามารถออกหมัดชุดได้ดีกว่า ตราบใดที่แมนนี่ปาเกียวยังมีความอดทนเห็นได้เลยนะคะว่าเขาสามารถออกหมัดรัวๆไปที่รถถัง และขยับหลบไปทางซ้ายหรือขวาก่อนที่รถถังจะเริ่มออกหมัดรัวๆสวนกลับด้วยซ้ำ แมนนี่ต้องเลือกออกหมัดดีๆ นั่นจะเป็นกุญแจสำคัญในการได้ชัยชนะของเขา ตราบใดที่แมนนี่มีรูปร่าง รูปทรงสภาพร่างกายพร้อมที่จะต่อสู้ ยังไงก็ชนะได้ค่ะ แมนนี่ปาเกียวเป็นที่รู้จักมากในการออกหมัดจำนวนมากแบบมากๆในหนึ่งยก บางครั้งออกหมัดมากกว่า 100 ครั้งในหนึ่งยก ถ้าปาเกียวสามารถอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีและสามารถทำแบบที่พูดไปข้างต้นได้ มันจะยากสำหรับรถถังที่จะรับมือและทนหมัดชุดเหล่านั้นได้ และถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ได้ยากที่จะโจมตีรถถังหมัดพวกนี้ต้องโดนเป้าเน้นๆแน่นอน นั่นจะเป็นอะไรที่รุนแรงมากสำหรับรถถัง นักสู้ทั้งสองคนมีโอกาสที่จะชนะทั้งคู่และบอกตามตรงนะคะ ชื่นชอบนักสู้ทั้งสองคนเลยค่ะ ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นจริงๆ มันคงน่าเหลือเชื่อมาก ถ้าหากเกิดขึ้นในประเทศไทยบ้านเรา จินตนาการออกกันไหมคะว่าจะมีคนมากมายขนาดไหนที่อยากจะดูการต่อสู้ครั้งนี้สดๆ รู้ตัวเลยค่ะว่านี่เป็นหนึ่งในคนที่รีบซื้อตั๋วตอนเปิดขายแน่นอน มันคงจะเป็นการต่อสู้ที่เหมาะสมกันมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งคู่มีรูปร่างและส่วนสูงที่ใกล้เคียงกัน และถ้าการต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นจริงๆ แฟนๆ อย่างเราคงสนุกมากแน่นอน